วจอีกนะคะก็น่าจะไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชมคะมีดราม่าเมื่อวานนี้นะคะโอ้โหคือพูดกันใหญ่เลยบอกว่าเอ๊ะการใส่แมสหรือว่าหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าค่ะที่มันมีตัวระบายอากาศ
อืม อ่ามันจะมีรูเหมือนหมุนๆตรงนี้อ่า
ใช่เราจะเห็นนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ใส่พลเอกประวิตรก็ใส่เราก็จะเห็นในทำเนียบจนคุ้นตาแล้วค่ะว่าท่านก็ใส่ในการป้องกันในระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะวันนี้มีความเห็นจากคุณหมอนะคะออกมาบอกว่าการใส่หน้ากากแบบนี้มันช่วยได้จริงหรือไม่ไปดูข้อเท็จจริงเรื่องนี้จากคุณนิติเทพกิ่งชาค่ะ
อ่า ครับ เออ ครับ
ถ้าพูดถึงภาพที่เป็นกระแสในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องภาพนี้ครับ เป็นภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สวมหน้ากากอนามัยแบบมีวาล์วระบายอากาศขณะอยู่ในทำเนียบรัฐบาลครับ ทำให้คนในสื่อสังคมออนไลน์และนักวิชาการตั้งคำถาม ว่าหน้ากากชนิดนี้ป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่ครับ เพราะก่อนหน้านี้ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ ซี ดี ซี และองค์การอนามัยโลกได้ออกคำแนะนำไม่ให้สวมหน้ากากอนามัยแบบมีวาล์วครับ ส่วนนี้เป็นภาพการทดลองหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า แบบมีวาล์วครับ ซึ่งพบว่าละอองฝอยสามารถลอดผ่านวาล์วระบายอากาศออกมาภายนอกได้ ต่างจากภาพตรงกลางนะครับ ซึ่งเป็นหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า แบบไม่มีวาล์วและไม่มีละอองฝอยลอดผ่านออกมาครับ แพทย์ด้านระบบทางเดินหายใจก็ออกมาเตือนครับว่าการสวมหน้ากากแบบมีวาล์วจะป้องกันได้เฉพาะผู้สวมใส่หน้ากากไม่ให้ได้รับเชื้อเท่านั้นครับ แต่ไม่ได้ป้องกันการแพร่เชื้อไปยังผู้อื่น และหากกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใช้หน้ากากแบบมีวาล์วก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะแพร่กระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ครับ และมีข้อมูลด้วยนะครับว่าสายการบินหลายแห่งในต่างประเทศ และโรงพยาบาลบางแห่งในไทย ไม่อนุญาตให้ผู้ป่วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ สวมหน้ากากอนามัยแบบมีวาล์วเข้าใช้บริการครับ
มันมันมันตัวกรองไม่พอหรอกครับนะเพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ ป้องกันเชื้อโรคออกจากตัวเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำเลยว่าช่วงนี้ขออย่าให้ใส่หน้ากากแบบนั้นแต่ถ้าเราใส่แบบที่มี วาล์วนะ เวลาเราหายใจออกสมมุติเรา ไม่มีอาการแต่กำลัง อยู่ในระยะฟักตัวของโรคโควิดเนี่ยเวลาเราหายใจออกเวลาไอเวลาจามละอองฝอยมันก็จะผ่านออกมาทางวาล์ว นะครับ และสามารถจะไปถึงคน ที่นั่งใกล้ๆเราได้
เมื่อเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ทำให้มีความต้องการหาซื้อหน้ากากอนามัยเพิ่มขึ้นอีกครั้งครับ โฆษกสบคแถลงครับว่าไทยมีกำลังการผลิตหน้ากากอนามัย ห้า ล้านชิ้นต่อวัน แต่หากประชาชนมีความต้องการใช้ปริมาณมาก ก็อาจไม่เพียงพอสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ครับ จึงแนะนำให้ประชาชนใช้หน้ากากผ้าแทน ซึ่งสอดคล้องกับผอ.สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ ที่แนะนำครับว่าสามารถใช้หน้ากากผ้าแทนหน้ากากอนามัยได้อย่างปลอดภัยครับ
ทีนี้หน้ากากผ้าเองเนี่ย ก็เป็นตัวเลือกที่ต่างประเทศเองก็ยอมรับนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ เองก็ยอมรับเนื่องจากว่าหน้ากากผ้าเนี่ยมีข้อดีคือเราไม่ต้องใช้แล้วทิ้งนะครับเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เราก็มีเกณฑ์คร่าวๆอยู่ สามสี่ ข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหนานะฮะความหนาเนี่ยถ้าหน้ากากบางเกินไปอย่างเช่นมีหนึ่งชั้นเท่านั้นเนี่ยโอกาสที่จะกรอง ฝุ่นละอองหรือไอจามเนี่ยนะครับก็จะทำได้ยากเพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าอย่างน้อยสองชั้นท่านเปิดดูได้นะครับจากหน้ากากที่จะซื้ออย่าไปซื้อหน้ากากที่อยู่ในพลาสติกแล้วแบบไม่มีให้เราเห็นเลยเนี่ยไม่ไม่ไม่เหมาะสมเราดูซิว่ามีสองชั้นอย่างน้อยหรือเปล่านะครับสองชั้นเนี่ยก็ใช้ได้แต่สามชั้นเนี่ยจะดีที่สุดนะครับสามชั้นเนี่ยมันจะทำยังไงฮะมันจะทำ พรุนเนี่ยมัน ถูกปกปิดจากผ้า สองสาม ชั้นมันจะทำให้รูเนี่ยไม่เป็นระเบียบมันจะทำให้รูเนี่ยมีความเล็กลง
นอกจากนี้ครับสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอยังมีการรับรองมาตรฐาน Smart Fabric ให้กับหน้ากากผ้าที่ผ่านการทดสอบในห้องปฏิบัติการทั้งประสิทธิภาพการกรองการระบายอากาศและสารตกค้างครับ
เราก็ตั้งเกณฑ์ว่าจะต้องการอนุภาคระดับ ศูนย์จุดสาม ไมครอน นะฮะซึ่งเล็กมากๆเลย สารคัดหลั่งเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ ไมครอน เพราะนั้น ศูนย์จุดสาม เนี่ยมันต่ำมาก แล้วก็จะต้องมีการกรองได้มากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันดับแรก อันที่สองเนี่ยจะต้อง สามารถ ระบายอากาศนะครับเขาเรียก air permeability เนี่ย ได้ไม่เกิน ห้าสิบ นะครับลูกบาศก์เซนติเมตรต่อตาราง เซนติเมตรต่อวินาทีซึ่งอันเนี้ยก็จะเกี่ยวข้องกับรูพรุนเช่นกัน
นอกจากการเลือกใช้หน้ากากให้ถูกประเภทและปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่หลายคนมองข้าม จะต้องหมั่นทำความสะอาดหน้ากากผ้าทุกวันครับ ก็มีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าสามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆครับ ด้วยการซักด้วยน้ำสบู่ และเปิดน้ำให้ไหลผ่าน ตากในที่ร่ม ก็สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อย่างปลอดภัยครับ นิติเทพกิ่งชา สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน